นำเสนอมากๆนะคะ ตื่นเต้นมากๆ เพราะผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เป็นงานวิจัยระดับโลกทุกท่านรู้ไหมคะ กว่าที่ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้จะออกมาต้องใช้เวลาถึง สามสิบ กว่าปีนะคะ ในเรื่องของงานวิจัยแล้วถึงจะออกผลิตภัณฑ์ชุดบิมหรือว่ากาซิเนียของเราออกมาได้นะคะ แล้วผลิตภัณฑ์งานวิจัยต้องบอกนะคะ ข้อหนึ่งเนี่ยสำคัญมากเลยสำหรับสาวๆที่อายุมากขึ้นหรือสุภาพบุรุษที่อายุมากขึ้นฝากไว้ เพราะงานวิจัยข้อหนึ่งเขาบอกเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์สารสกัดจาก จี เอ็ม วัน นะคะ สามารถระงับการเสื่อมสลายของกระดูกอ่อน แล้วก็เพิ่มมวลกระดูกอย่างได้ผล ฉะนั้นวันนี้คนที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าปวดหลังปวดเอวนะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับกาซิเนียหรือว่าชุดบิมของเรา แล้วงานวิจัยไม่หมดเท่านั้นนะคะ ประสิทธิภาพของสารสกัด จี เอ็ม วัน ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพนะคะ เทียบเท่ากับยาปฏิชีวนะของหมอก็ว่าได้ เรียกได้ว่าเป็นยาที่หมอใช้รักษาโรคเลยนะคะ แต่ของเราไม่ใช่ยาเป็นอาหาร ฉะนั้นทานต่อเนื่องจะไม่มีผลต่อตับต่อไตใด ๆ ทั้งสิ้น แล้วไม่เท่านั้นยังสามารถช่วยลดอาการอักเสบแก้อักเสบนะคะ โดยมีประสิทธิภาพถึง สาม เท่าของแอสไพริน ฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่ทานแอสไพรินไม่ได้นะคะ ก็ลองทานผลิตภัณฑ์ บิมหรือว่าชุดกาซิเนียตัวนี้ของเราดูนะคะ แล้วไม่เท่านั้นคนที่มีปัญหาสุขภาพอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัณโรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสะเก็ดเงินนะคะ ความดันเบาหวานนะคะ หัวใจนะคะ ต่างๆเหล่านี้นะคะล้วนแล้วแต่เกิดจากภูมิคุ้มกันในร่างกายไม่สมดุล ฉะนั้นผลิตภัณฑ์กาซิเนียจะไปช่วยปรับภูมิคุ้มกันทำให้สุขภาพท่านดีกลับมามีชีวิตเหมือนคนปกติ ฉะนั้นสำหรับท่านใดที่มีปัญหาสุขภาพอยู่ดารันฝากไว้นะคะ กาซิเนียแต่บางคนบอกอุ้ยดารันพี่อยากกินแต่พี่ไม่ได้เป็นโรคนะคะ ถ้าเกิดท่านใดไม่ได้เป็นโรคเพียงทานสองแคปซูลก่อนนอน จะทำให้ท่านดูอ่อนกว่าวัยดีไหมคะ ดีนะคะ ต้องบอกทานแล้วช่วยให้ผิวพรรณดีด้วยปรับภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันในร่างกายสมดุลสุขภาพเราแข็งแรงแข็งแรงนะคะ แน่นอนค่ะ ผิวเราจะสวยข้างนอกได้ข้างในก็ดีต้องดีก่อนฉะนั้นฝากไว้นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์กาซีเนียหรือว่าบิม Operation บิมของเรานะคะ